จริงหรือไม่โดนัลด์ทรัมป์ไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเหล้า ใช่แล้วมันเป็นเรื่องจริง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะชายที่ยืนอยู่ตรงกลางของภาพด้านล่าง ซึ่งเป็นพี่ชายของเขา เฟร็ด ทรัมป์ จูเนียร์ เฟร็ดเป็นคนติดเหล้าและดื่มหนักเกือบทั้งชีวิต และสุดท้ายก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้ เมื่อร่างกายเริ่มทรุดโทรม เขาเสียชีวิตเมื่ออายุเพียง สี่สิบสอง ปี เมื่อเห็นตับของพี่ชายล้มเหลว ผิวหนังของเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และร่างกายของเขาทรุดโทรมลง ทำให้ลูกทั้งสองคนไม่มีพ่อ ซึ่งน่าจะทำให้คนที่เป็นทรัมป์เกิดความหวาดผวา เขาสาบานว่าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์แม้แต่หยดเดียว และไม่ได้ทำเช่นนั้นมานานหลายทศวรรษแล้ว เฟร็ดเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และประธานาธิบดีคนใหม่ก็ไม่ได้ดื่มเหล้าแม้แต่หยดเดียว ตั้งแต่นั้นมานับเป็นเวลาอย่างน้อย สี่ ทศวรรษ แล้วที่เขาไม่แตะเหล้าเลย และก็ยังมีประธานาธิบดีบุชคนที่ สี่สิบสาม เลิกดื่ม นั่นทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเช่นกัน การเลิกดื่มเหล้ามันมีประโยชน์มากมายนะครับนะ เพื่อสุขภาพนะครับ ความคิดความอ่านเราก็จะเป็นผู้เป็นคนนะครับนะ เราก็จะไม่ได้ทำลายสุขภาพอย่างเดียวนะครับ ทำลายความคิดสติปัญญาเราด้วยนะครับ